พยานหลักฐานก่อนหน้านี้
คือก็พยายามทำดีที่สุดนะครับ
มีอะไรที่จะต้องกังวลหรือว่า จะต้องพิสูจน์กันในชั้นศาลไหมท่าน
อ๋อทุกคนนะครับที่มีเรื่องแบบนี้ก็ทุกคนก็ต้องกังวลแล้วก็ ไม่สบายใจเป็นเรื่องปกติของมนุษย์
ท่านยืนยันความบริสุทธิ์ใจในการทำคดีนี้มาตั้งแต่แรกไหมครับ
อันนี้ ตอนนี้เรื่องกำลังจะเข้าสู่กระบวนการของ
ระวังสะดุดนะคะ
ศาลนะครับผมไม่ขอแสดงความคิดเห็น เนื่องจากจะเป็นการ ก้าวก่ายและก็เป็นพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้อง
แต่หลักฐานต่างๆที่ก่อนหน้านี้ได้ยื่นมา
ยังไม่ขอพูดครับ
ท่านครับวันนี้นำสำนวนคดีอะไรมาส่งครับมีข้อหาอะไรบ้าง
ครับ เป็นสำนวนของท่านพลตำรวจเอกสมยศทองม่วงกับพวกครับผม
ครับ วันนี้นำมายื่นฟ้องต่อศาลใช่ไหมครับ
ยื่นฟ้องครับ ผู้ถูกกล่าวหาทั้งหมดประมาณ8 คน
8 คนตามที่ปรากฏเป็นข่าวใช่ไหมครับ
ที่ตามที่นักข่าวทราบเลยครับ
ครับแล้ววันนี้ตัวผู้ต้องหาเนี่ยที่จะมายื่นฟ้องมันจะ
นะครับ เอาคร่าวๆนะครับตามที่ท่านอัยการสูงสุดมีคำสั่งรับนะครับดำเนินคดีเรื่องนี้มันเป็นอำนาจของท่านอัยการสูงสุดโดยเฉพาะ
ครับ ครับ ครับ
ก็รับในเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบ
ครับ
โดยหลักแล้วก็มาตราประมวลกฎหมายอาญามาตรา157เป็นหลักครับ
ครับ
นะฮะ